โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
วันนี้เสนอตอนข้าวต้มลำไยสด
ร้อนจังเลยเราไปหาน้ำกินกันดีกว่าไปไป
หิวน้ำใช่ไหมมาดื่มน้ำลำไยกัน
เย็นดีชื่นใจ เด็กน้ำมีอะไรเหรอคะ
อ๋อ น้ำลำไยจ้ะ กินได้ด้วยนะ
อืมอร่อย
เรายังเอาลำไยไปทำอะไรอร่อยอร่อยได้อีกนะจ๊ะ
ทำอะไรเหรอคะ
ทำข้าวต้มไง
ข้าวต้มข้าวต้มลำไย
ข้าวต้มลำไยเป็นยังไงหรอ
ข้าวต้มลำไยใส่อะไรมั่งคะ
ข้าวต้มลำไยก็ต้องใส่ลำไยจ้า
แล้วก็ข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า แล้วก็มี
กุ้งแห้งหมูสับน้ำซุปแล้วเริ่มยังไงเหรอคะ
ก่อนอื่นเราต้องมาแกะลำไยก่อนนะคะ เรามาแกะเปลือกก่อนนะคะ เหลือเนื้อใสๆ นี่ แล้วก็เอาเม็ดออก
ลำไยลูกเล็กๆ จะแกะเปลือกก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะ
เนื้อขาวขาวเม็ดดำดำ
น้องกวางลองแกะดูบ้างนะจ๊ะ
เหมือนลูกกระตาเลย
ช่างเปรียบเทียบจริงๆเลย
อร่อยจริงๆ
เรามาเริ่มกันเลยนะ ใส่น้ำซุปไปก่อน
โอ้
เปิดเตา ใส่ลำไย ต้มไปให้เดือดประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ
โอ้เดือดแล้วหอมลำไยด้วย
น้ำซุปกระดูกหมูเตรียมพร้อม
อ่าน้องฟางใส่หมูค่ะ
ใส่เนื้อลำไยลงไป กุ้งแห้งหมูบดเกลือป่นพริกไทย
เด็กๆกินเนื้อสัตว์เยอะๆดีนะจ๊ะ
ใส่ข้าวสวยต้มให้สุก
อาจารย์เจ้าใส่กุ้งค่ะ
ข้าวต้มลำไยสดรสชาติใหม่ไม่จำเจ หัดเชื่อมโยงความคิดดัดแปลง ให้ประสบการณ์มากมาย
หวานค่ะ แต่ยังไม่เค็มค่ะ
เราก็มาใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ
ว้าว ว้าว น่ากินจังเลย
ใส่เครื่องหมดแล้วก็รอข้าวสวยบาน
น่ากินแล้วล่ะ
ใส่พริกไทยลงไปนิดนึง เสร็จแล้วจ้า ตักกินได้เลย
โอ้
สวยงามน่ากินมากเลย
เสร็จแล้วก็ใส่ปาก
อืม
อืม
อร่อ
อร่อย
ย หวานเพราะมีลำไยแปลกอร่อยดี
ถ้าไม่มีลำไยสดก็ใช้ลำไยแห้งก็ได้นะจ๊ะ
ให้เด็กทำข้าวต้ม ฝึกหัดเรื่องความคิดดัดแปลง ให้ประสบการณ์มากมาย ใส่หมู กุ้ง ปลา เห็ด เผือก ลำไย ให้รสกลิ่นใหม่ๆไม่จำเจ สะอาด เป็นธรรมชาติดีด้วย ลำไยใส่ข้าวต้ม ลูกกลมๆหวานหอมดี หมูบดกุ้งแห้งมี รวมหลายสีอร่อยทุกคำ ทำข้าวต้มผสมลำไยก็ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม